ท่านมนพรเจริญศรีครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพร เจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานจำนวน2เรื่องค่ะเรื่องแรกด้วยราษฎรบ้านเสาเล้าหมู่ที่2ชื่อว่านายปรีชากัญญาตีอายุ38ปีอยู่ที่บ้านเสาเล้า ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะได้ไปสมัครงานเพื่อไปทำงานที่ประเทศไต้หวันกับบริษัท SK Grand จำกัดโดยนางสาวรัชนีกรแก้วพาราเลขที่ใบอนุญาตเลขที่ ต่อ1044/2545 ไปทำงานในตำแหน่งคนงานขัดผิวโลหะซึ่งมีระยะเวลาการจ้าง2ปี4เดือนเพิ่งจะได้ไปทำงานตอนวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าโรงงานที่ไปทำนั้นขาดการควบคุมโดยเฉพาะมีการปล่อยสารเคมีให้กับคนงานที่เป็นแรงงานไทยทำให้นายปรีชาไปทำงานเพียงแค่เดือนเศษๆก็เสียชีวิตลงและขณะนี้ญาติก็ไม่มีเงินที่จะนำศพเหล่านั้นกลับมา ขณะเดียวกันศพของนายปรีชาขณะนี้นอนอยู่ห้องแช่แข็งที่โรงพยาบาลที่ประเทศไต้หวันฉันได้ติดต่อไปที่กระทรวงแรงงานเพื่อจัดทำเอกสารและส่งเอกสารเหล่านั้นในที่สุดญาติก็มีมติร่วมกันว่าถ้าจะนำศพกลับมาก็คงจะเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากก็คงจะรอแต่นำเอาเท่ากระดูกกลับมาขณะนี้บริษัทจัดหางานดังกล่าวละเลยและก็ไม่ได้ติดตามให้กับญาติผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดฉันจึงขอกราบเรียนท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและส่วนที่เกี่ยวข้องได้กระทำและก็ติดตามเงินประกันหรือว่าสิทธิที่พึงมีพึงได้ให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตต่อไปด้วยค่ะและขอให้กระทรวงแรงงานได้กำชับควบคุมแรงงานที่จะไปทำงานต่างประเทศขอให้ตรวจสอบบริษัทที่จะไปทำงานต่างประเทศว่ามีมาตรการควบคุมการป้องกันเรื่องสารเคมีแล้วก็ความปลอดภัยให้กับแรงงานไทยอย่างไรต่อไปด้วยค่ะเรื่องที่2ดิฉันได้รับคำร้องจากพี่น้องประชาชนบ้านโนนอุดม เหล่าบาดาและ ตำบลโพนบกอำเภอโพนสวรรค์ค่ะว่าเส้นทางดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทแต่ทางหลวงชนบทก็ไม่เคยเข้าไปซ่อมแซมหรือดูแลถ้าจะต้องมีการซ่อมแซมหรือดูแลดิฉันขอฝากเส้นทางนี้ให้ทางหลวงชนบทจังหวัดนครพนมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ